สวัสดีค่ะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นี่อยู่ที่โครงการของบ้าน เค ซี รามอินทราสามนะคะ หน้าบ้านหันหน้าทางทิศตะวันออก ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวาบริเวณหน้าบ้านกว้างมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ติดถนนเมน หมู่บ้าน เค ซี รามอินทราสาม อยู่ติดถนนเมน ทำเลค้าขายได้ ถนนกว้างมากสวนเลนได้แบบสบายๆเลยค่ะ ทำเลดีน่าอยู่ตกแต่งใหม่นะคะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน ในบ้านสามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยทีเดียวค่ะ บานประตูเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะนี่เลยเราแถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งให้พร้อมใช้งาน ด้านซ้ายด้านขวานะคะ เรากั้นความเป็นส่วนตัว เราหลังคาเป็นแมสแท่นชิดกันความร้อนให้ยกสูงให้ รถตู้รถกระบะรถเล็กรถใหญ่สามารถเข้าจอดในบ้านแบบสบายๆเลยค่ะ ด้านข้างนะคะกั้นความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดค่ะ พื้นนะคะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตค่ะ ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา บานประตูบานหน้าต่างเป็นบานกระจกอลูมิเนียมตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ นี่เลยนะคะ หน้าบ้านกว้างมาก หมู่บ้าน เค ซี รามอินทราสาม อยู่ติดถนนเมน ค้าขายได้นะ ย้ำว่าหลังนี้อยู่ติดถนนเมน จอดรถหน้าบ้านได้ จอดรถตรงข้ามได้ จอดรถในบ้านได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ ในตัวบ้านนะคะ เราตกแต่งให้ทั้งหมดที่เห็นนี้เลยนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ เราทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ ตรงนี้นะคะ ชั้นวางทีวี เรา built-in ผนังด้านข้างขึ้นมาให้ใหม่ ทำเป็นชั้นวางของให้เรียบร้อย และก็ยังแถมฟรีชุดโต๊ะเก้าอี้เซตนี้เราก็แถมให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ ภายในห้องโถงกว้างโอ่โถงมากๆเลยนะคะ มันไม่พอแถมฟรีโซฟาเซ็ตตัวใหญ่ขนาดนี้ แถมฟรีเซ็ตโซฟาเซ็ตใหญ่ให้เลยนะคะ ทั้งเซ็ตเราแถมให้กับลูกค้า ผนังด้านข้างนะคะ เราตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ นี่ด้านบนสวยงามมาก ทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ติดไฟ แอล อี ดี นะคะ โครงการดีน่าอยู่ เค ซี รามอินทราสามค่ะ ยังไม่พอนะคะ เราก็ยังมีแถมฟรีเซ็ตโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้เจ็ดที่นั่งตรงนี้เราแถมให้กับลูกค้าผนังด้านข้างเราก็ built-in ให้ทั้งหมด แถมยังมีนะคะในส่วนของ เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เคาน์เตอร์บาร์ใช้งานได้เลย ห้องครัวแถมฟรีฮูดดูดควันพร้อมกับเตาแก๊สแบบฝัง เคาน์เตอร์ครัวทำให้ใหม่ทั้งหมดปูกระเบื้องให้เต็มเลยนะคะ นี่เลย เคาน์เตอร์ครัวทำให้ใหม่ปูกระเบื้องให้เต็ม ของแถมมีให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งเตาแก๊สและฮูดดูดควัน ตรงนี้นะคะวางเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ จุดวางเครื่องซักผ้า สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ หลังนี้ ค่ะห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ สุขภัณฑ์เริ่มต้นจาก rain shower ตัวใหญ่เราติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วเราก็ยังทำเป็นชั้นวางของตรงนี้ให้นะคะ ปูกระเบื้องให้เต็มทุกด้าน shower ชักโครกอ่างล้างหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยกเซ็ตกระจกเป็นแบบดิจิตอลให้นะคะ นี่เลย ห้องน้ำกว้างไม่แคบเลย พื้นที่ห้องโถงใช้งานได้เลยพื้นที่เยอะมาก แล้วแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ตามที่เห็นทั้งหมด ชั้นวางทีวี โซฟา ชุดโต๊ะทานข้าว เซ็ตเก้าอี้ที่นั่งต่างๆ นัดแถมให้กับลูกค้าไปกับตัวบ้านเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป หลังนี้ยื่นขอสินเชื่อได้เลยนะคะ โครงการดีน่าอยู่อยู่เส้นรามอินทราหทัยราษฎร์มีนบุรี สุวินทวงศ์วิ่งได้ทั้งหมดลำลูกกา พระยาสุเรน คูบอนรามอินทราวิ่งได้หมดนะคะ เส้นนี้เลียบคลองสองได้ทั้งหมดอ่ะด้านบนพื้นที่ส่วนกลางค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ห้องน้ำห้องห้องน้ำส่วนด้านบน ห้องน้ำชั้นบนค่ะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้ยกเซตติด rain shower ตัวใหญ่ให้ ตรงนี้นะคะเราทำเป็นชั้นวางของในห้องน้ำให้ ปูกระเบื้องให้เต็ม ชักโครกอ่างล้างหน้าติดให้ใหม่ แล้วก็กระจกเป็นแบบดิจิตอลให้ด้วยค่ะ ต่อไปห้องนอนห้องแรกค่ะไปทางด้านหลังของตัวบ้านนี่เลย ห้องนอนห้องแรกกว้างไม่แคบเลย ด้านบนเราทำเป็นฝ้าหลุมให้นะคะ ติดไฟ แอล อี ดี ห้องนอนห้องที่สองอยู่ตรงกลาง ห้องนี้ก็ไม่แคบนะคะ กว้างมากมีบานหน้าต่างให้ และ master bedroom หันหน้าไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ master bedroom กว้างมาก ด้านบนติดไฟ แอล อี ดี ให้อย่างสวยงาม ทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนให้นะคะ แบบนี้อ่ะห้องนอนกว้างมากไม่แคบเลยนะคะ ตกแต่ง renovate ให้ใหม่แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าตรงนี้ให้ด้วย มีระเบียงเปิดหน้าต่างมาคือลมโปร่งโล่งสบายมากๆ บ้านอยู่ติดถนนเมนเลยนะคะ เคซีรามอินทราสามหลังนี้ ถ้าสนใจนะคะ โครงการดีน่าอยู่บ้านใหญ่แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมด โซฟา โต๊ะทานข้าว ปั๊มน้ำ แทงน้ำ ฮูดดูดควันเตาแก๊ส มีให้ครบเซ็ตไม่ต้องซื้ออะไรเข้าอยู่ได้เลยนะคะ หลังนี้ก็ทักมาหานัดได้เลยค่ะ